FELIZZ
อ่าวันนี้มาร่วมอีเวนต์โทโร่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ จริงๆ พวกเราก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของพี่ๆ LYKN ด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพี่ๆ LYKN เลยละกัน
อืม
แล้วก็มาเห็นพี่ๆ LYKN อยู่กับน้องแมวก็คือน่ารักเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์โทโร่มาก ๆ ถูกต้องไปหมดเลย
อืมในนี้ใครใครเลี้ยงแมว
ใช่
แซงเลี้ยง
น้องแซง
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มัน
อ๋อก็คือแมวหนูเป็นคนที่ชอบกินมาก ก็คือจะแบบอ้วนๆทุนๆเลยแหละซึ่งอาหารแมวที่ฉันเลือกใช้ก็จะเป็นโทโร่อันนี้คือเรื่องจริงเลยแบบว่า
อ่า เพราะว่าเขาชิมมาแล้ว
อืม ใช่ชิมมาแล้วด้วย
ชิมแมว
ไม่
ใช่
ชิมเอง
เค็มและอร่อยใช่
ชิมแมวหรือชิมชิมอาหารแมว
ชิชิมอาหารแมวชิมอาหารแมวแล้วกันค่ะ
ชิมอาหารแมว
อ๋อผ่านเราแล้วผ่านเราแล้ว
แค่ทาน ผ่านใจแล้วก็เลยรู้สึกว่า
รับประกันเลย
เออ มันแบบมันไม่ได้เค็มไม่เติมเกลือจริงๆมันอร่อยด้วย
อืม
ใช่ก็เลยเลือกสั่งให้แมวกิน
อืม
ไม่งั้นพี่ถามย้อนวันแรกที่เราชิมเพราะอะไร มันมันมันมีอะไรหรือว่ามันยังไง
อยากลองหรือ test ให้น้องก่อน
รู้สึกรู้สึกอยากลองค่ะเพราะแค่รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าแมวมันกินบ่อย แล้วมันรู้สึกว่าแบบแมวดูอร่อยอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะมันอร่อยจริงไหมก็เลยลองกิน
อืม
ซึ่งก็เอออร่อยจริง
อืม
ก็คือแมวคำเราคำอย่างนี้เหรอ
ใช่
แบ่งกันกิน
หนูว่าแบ่งกันคนละครึ่ง
จริงๆเรามีคิดไหมว่ามันอร่อยเราอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกห้าคน
โอ้ย
อุ้ยไม่จริงๆอ่ะ
จริงๆแต่ว่าเราเป็นแมวไง
เราเป็นแมวก็ยินดี
อ่าใช่
ใช่
เออ
อ่ะ
ยินดีเลย
เดี๋ยวไว้เอามาแบ่งแซงเขียนแพ็
เอ้ย
เอาเพื่อนด้วย
คเลย
เออ
จริง ๆ คือเห็นแซงพูดว่าอร่อยจริงๆ หนูก็
เอ้ย น่าลอง
รอ
ตอนแรกไม่มีความคิดเลยว่าเอ้ยจะไปลองทำไม
ใช่
หยิบมาเลยนะตรงนั้นข้างๆมี
ตัวน่าสนใจโอ้ย
อุ้ย
อ่ะเชลซีเราทำได้ลูกทำได้เรา
อาจจะยังดีกว่า
แต่ก็อยากรู้เหมือนกัน
ขอไปเตรียมใจก่อน
มันอร่อยจริงเป็น
ขอไปเตรียมใจก่อนนิดนึง
ขนมแมวเลียโทโร่แบบเป็นแพ็คกล่องอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีแต่ละรสสี่รสเลยใช่
อ๋อ อ๋อ
นี่ไงเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นอาหารเม็ดแล้ว
ใช่เดี๋ยวต้อง
เออ
ใช่
ใช่ใช่
ไปซื้อแล้วใช่ ซื้อวันนี้เลย
พี่พี่ไม่กล้าถามต่อเลยว่าสะดวกไหมหรือสะดวกแบบว่า
ได้หมดเลยค่ะหนูชิมหมดแล้วจริงๆใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
อาหารกระป๋องอาหารเปียกอาหารเม็ดอาหารแมวเลี้ยงชิมหมดแล้ว
เออ
เออ
ดูหนุ่นดูหนุ่นมีอะไรถามด้วยไหมมีถามไหม
ตอนนี้
เออ
ถามรสชาติไหม
ต้อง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 ลองเปิดใจดู
ก็แสดงว่าปลอดภัยและอร่อยจริงๆ
ปลอดภัยและอร่อยจริงเป็น
น้องถึงชิม
เออ
คนที่รักแมวเป็นทาสแมวตัวจริงอยากให้แมว
ได้
เออเออเออไอ้จริงๆ
สุขภาพดี
ใช่
ทั้งห้าคนมีความสนใจอยากเลี้ยงแมวบ้างไหม
อย
อุ้ยจริงๆพี่
อุ้ยจริงอ่ะ
าก
คิมก็เคยเลี้ยงแมว
พี่เคย
หนูเคยเลี้ยง
นะ
เลี้ยงผู้ชม
แมวแล้วก็แบบรักแมวมาก แล้วก็เวลาที่เราอยากจะให้เขาได้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ไม่ใช่แมว
หนูหนูเป็นแมวเองก็ได้ ก็เวลาที่เราอยากจะให้แบบน้องแมวที่เรารักกินอะไร เราก็ต้องแบบดูดีๆผลิตภัณฑ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทโร่เป็นอีกทางเลือกที่ดีมาก
อ่ะอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์โทโร่กับรายการ
ค่ะ ก็ฝากโทโร่ด้วยนะคะ เชื่อว่าได้พรีเซนเตอร์อย่างพี่ๆ LYKN ไปเนี่ย จะต้องมีกิจกรรมให้ทุกคนเข้าร่วม หรือว่าเป็นอีเวนต์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูพี่ๆ LYKN มากับน้องแมวของพี่ๆทุกคน ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ ก็ฝากติดตามโทโร่กับพี่ๆ LYKN ด้วยค่ะ
อืมอ่ะทั้งหกสาวซ้อมไปถึงไหนแล้วศุกร์เสาร์
อุ้ย
โอ้
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
โอ้ย
พวกหนูไม่อยากพูดเลยเพราะว่ากลัวหลุดไปหมด
กลัวหลุด
อ่ะแกล้งๆพูดก่อน
จริง หนูขออยู่เงียบแกล้งๆพูดเหรอ
อันไหน เอออันไหนหลุดก็คือหลุด อ่ะแต่ละคนตอนนี้เตรียมตัวยังไง
เขาเขาช้ำไปแล้วหนึ่งราย
อ่
เออ
เออ
า
ทุกทุกคนเขาช้
ก็ต้องหนักขนาดไหนก็ต้องให้ทุกคนคิดต่อกันเอาเอ
รู้ว่าเขาช้
ตอนนี้แต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตของค่ายครั้งแรก
ง
ำอ่าอ่า
ซ้อม
อย่างอย่างหนูเนี่ยก็คือพอเป็นเป็นคอนเสิร์ตยาวใช่ไหมคะแน่นอนว่าศิลปิน 26 คนเนี่ย โชว์ก็ต้องมีเยอะมากแน่ๆ
อืมอืม
โชว์ปี๊ดเลยนะ อาจจะเยอะ
อ่า
อ่า แน่นอนว่าเรียกว่าอะไรดี พลังและการแรงที่เราจะอยู่ตั้งแต่ต้นไปถึง
อ่า
encore ตอนจบเนี่ย หนูว่ามันสำคัญมากก็เลยแบบว่าต้องฝึก cardio
cardio
หัวใจหายใจนิดนึง
ก็คือเซซีจะยืนตั้งแต่ตอนรวมเปิดแล้วก็ตอนจบรวม
ใช่
เออ
เห็นหนูห้อยอยู่บนสลิงข้างบนแล้ว
สามวันจุกๆแล้วท่านี้
จริง
ก็ยืนยืนอย่างเดียว
ลงเวทีนะ
เอาก้านะคะ
ไม่เอาเก้าอี้นั่งก็ยืนอย่างเดียว
ไม่เอายืนอย่างเดียว
ยืนสามวันเลยแน่น ๆ
เดี๋ยวเรานับรับหน้าที่แทนเอง
อาถัดมาเราเป็นยังไงบ้างซ้อมไปถึงไหนแล้วพี่
เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าอยากให้ร่างกายมันฟิตตลอดเวลา
ฟิต
อืม
เวลาที่เราได้รับท่าใหม่
ใช่
ๆเนี่ย
เออ
เออ
มันก็จะได้เตรียมพร้อมแล้วก็รับท่าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เข้าร่างกายเข้าเส้นพร้อมที่จะโชว์ตลอดเวลา
อืม
เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าตุนการนอนไว้เยอะอยู่
ถูก มีเวลาเมื่อไหร่เรารีบนอนเลยทันที
ใช่
เพราะกลัวว่าในสามวันเนี่ย
เราจะนอน
จะมีเรา
เราจะ
อืม
เรา
เอาเหรอพี่ขอโทษ
เราจะนอน
พี่ขอโทษ
เราจะนอน
เอออาถัดมาเราเตรียมยังไงบ้าง
ค่ะ เช่นกันค่ะ ทั้งออกกำลังกายทั้งกินให้ดีด้วยค่ะ กินโปรตีนกินอะไรนี่นี่ถ้าหนูมีแมวหนูจะให้แมวทานโทโร่แล้วพาขึ้น
จริง
Impact ไปแล้ว
เออ
แต่ว่า แต่ว่าหนูไม่มีหนูก็เลย
ำกินเอง
กินโปรตีนเอาไม่ใช่
ไม่เราก็เป็นแมวขึ้น
กินโปรตีน
Impact แทนอ่า
อ่าใช่เราก็เป็นแมวขึ้น Impact แทน
แต่จะเป็นแมวแบบไหนเนี่ยอ้า
อ่า ก็ต้องติดตา
อ่า เงินนะ
ม
เจมซีที่เป็นคนไทยจริงไปเรื่องจริง
อ่า
ยอมอยากขึ้นเวทีเลย
คนไทยแปลว่าอิสระหนูบอกไว้แล้ว
อ่าอาจารย์หญิงเตรียมตัวยังไงบ้างของเรา
อ่า ทุกคน warm ร่างกายแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะ <coughs> warm คอ
อ่า
อุ้ย
อุ้ยประมาณอ่า warm คอด้วยกันหกคน
ด้วยกันเออ
FELIZZ ค่ะ ไม่ได้ spoil นะ
ยังไม่ได้ถาม
เออ
พี่ยังไม่พี่ยังไม่ถามแล้วเจ้าหญิงจะคู่ใคร
ร้อนร้อน
หรือเจ้าหญิงจะไอ้นี่กับใคร
อ่ะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
FELIZZ ค่ะ
ไม่มี มันมีหลากหลาย
เอ
แต่ว่าต้องติดตามชม
อ อ่ะให้จบลงพูดให้จบ
อ่า
พี่ไม่
แล้ว
พี่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่หนู
น้อง
ก็
ไปเองนะ
ก็จบที่หลากหลายนี่แหละค่ะ
เออหลากหลาย
เออหลากหลายยังไงบ้าง
อ่ะน้องสาวซุ่มซ้อมอะไรมา
เออหลายหลายยังไง
เออเราหลากหลายยังไง
เอ้า เราซุ่มซ้อมเราก็มีกับหลาย ๆ คนเรามีตั้ง 26 คนอยู่บนเวที
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะต้องมีการโคจรไปเจอใครใหม่ ๆบ้าง
เอ
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครเพราะว่าเราแยกกันซ้อม
อ
อ๋อ
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หมายถึงเราแยกกันแต่ละคนไปฟิตแต่ละคนหรือว่า
เอ้ย
ไม่ไม่
อันนั้นก็ไม่รู้
เราแต่ว่าเราแยกกันคนละห้องซ้อมแบบว่าเช่น แบบว่าวงนี้อะค่ะซ้อมด้วยมันเป็นวงอ่าคนนี้ซ้อมกับคนนี้อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันบนเวทีเลยเป็นการแบบ featuring สด
อ๋อเป็นวงอ๋อ อ่ะแล้ววงเราอยาก อยากฟิตเดี่ยวหรือแบบฟิตเป็นกลุ่ม
อยากทั้งสองเลยได้ไหม
สมมติ
เอออยากทั้งสองเลย
เอ อ
ฟุ้ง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 จินตนาการ
เออ
ถ้าฟรีได้ยี่สิบหกคนก็ไปเลยยี่สิบหกคน
เนี่ย
เออ คนไหน
ยี่ยี่สิบปะ
อาจจะจิกเพื่อนลูกพี่เห็นอยู่ เออ เออ
เอามามาต่อต่อแสง
อ่ะเตรียมตัวยังไงใช่ไหมอ่ะด้วยความที่มันต้องไปคอนเสิร์ตสามวันติด
เออใช่
อ่ะแซงก็เลยช่วงนี้รักสุขภาพช่วงนี้แซงก็เลยกินอาหารแมวโทโร่ค่ะอ่า
เออ
เขาไว้ให้แมวกินค่ะหนู
ไม่
เอ้ยแก้แก้หน่อยช่วยแก้หน่อยแก้หน่อย
เขาไว้ให้แมวกินค่ะ
ให้แมว
ให้แมว
แซง
ให้แมวทานอาหารแมว
กินเออ
อ่ะแล้วเพลงอะเตรียมยังไงบ้าง เพลงคนอยากฟังเพลงช้าของเราบ้างว่าเป็นยังไง
โห โหเฮ้ยจริงๆอ่ะก็ต้องรอติดตาม
เออ
เออเพลงช้าเป็นยังไงเพลงช้าเราต้องเลือกแนวไหน สมมติสมมติมันต้องมีใน list ที่เพราะเราเด้งโป้งมาสามเพลงแล้วมันต้องมีเพลงช้ายังไง
เดมโพ
เอาเป็น
ก็จริงๆ
เออ
ว่าเดี๋ยวเราจะ spoil หลังจากที่เพลงเลิศครบกี่วิวดี
ก็มีนะ เออ
ครบล้านวิว้ไหม
โอ
อันนี้กี่วิวคะอ่ะ
อ่า
ครบล้าน
ครบล้านล้านวิว
ครบล้านครบล้านวิว
มาแน่ค่ะ
ซึ่งเราได้เห็นทั้งหกสาวร้องเพลงช้า
ใช่
เออไม่แน่ใจรอติดตามรอติดตาม
เออ
เอ้ยไม่รู้เราแกล้งเราแกล้งไม่รู้เลย
เออแววตาดูเศร้าไปแล้วแสดงว่าเพลงช้ามันต้องแนวอกหัก
เออเอาไป
จริงๆ ทุกคนสามารถฟังเพลงช้าเราได้เลยนะ ทุกคน
เพลง
อ่ะอ่ะเอาเลย
อ่ะ กด speed speed เป็น
เอาให้ รอด เอาให้รอด
0.5
อ่า
เป็นเธอมันเลิศเลิศเลิ
อ่า เลิ ศ เลิ ศ เลิ ศอยากจะลองไป
ศอยากจะลอง
อ่ะ
เล่นกับไฟ
ไม่แน่ ไม่แน่อาจจะได้
คุณสองคุณสอง
อ้าว
จะมันเลิศเลิศเลิศแล้วเราไปได้กันไป
จริงๆ เรามีเพลงช้าให้ติดตาม
เออ
เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งไปเป็น
เคย cover
นางเอก MV ของพี่คริ
อ้าวเอย
เอ
ส
อันนั้นก็ไม่ช้านะ
อป๊าป๊า
มันเป็นเพลง medium ที่ฟังได้สบายมากเพิ่งออกมาเลย
เออ
ชื่อเพลงว่า
ใช่
ความคิดถึงที่ไม่จำเป็น
ความคิดถึงที่ไม่จำเป็น
ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ เพราะเราเป็นนางเอก
นางเอก
เป็น MV
นางเอกทั้งหกคน
MV แต่แล้วใส่ skill ฉันชีวิตนี้จะได้เป็นนางเอก MV กับเขาจริง
เออ
อ้าวเดี๋ยวได้เป็นอีกแน่นอนนะ
เสียงในหัวอีกแล้วเสียงในหัวอีกแล้ว
สาธุ
แล้วเต็มไปหมดอีกแล้ว ให้พวกสาวฝากผลงานของเรา
ค่ะ
ก็ฝาก FELIZZ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ สามารถฟังเพลงของ FELIZZ ได้เลยนะคะที่ YouTube FELIZZ ค่ะ F E L I C C ค่ะ
ฝากไปทำ challenge ด้วยนะค
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไอ้เราจะเข้า
ะ
ค่ะแล้วก็
เลยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราในคอนเสิร์ต Riser นะคะ
อืม
เต็มที่
ว่าเรา
Riser คอนเสิร์ต The First Rise ด้วยนะคะ
อ่าเอาเป็นว่าบัตรหมดแล้วแต่ว่าสตรีมมิ่งยังซื้อ
เออ ฟรีฟรี
ใช่
ได้แน่นอน ไปเจอพวกเรากันได้นะค
ถูก
ใค
ะ
ต้อง
รจะไปคิดอาจจะเห็น FELIZZ ในลุคใหม่ๆ
อ่า
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เออ
เพลงช้า featuring อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรใหม่ๆ
อ่ะเสียงในหัวมาเดี๋ยวซี
เป็นอะไรใหม่ ๆ เหมือนกับที่โทโร่เนี่ย ออกอาหารแมวในรูปแบบ
มาเร็ว
แมว
เม็ดออกมาในวันนี้
ใหม่
นี่
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากติดตาม
พยายามโยงอยู่
Toro X LYKN ด้วยนะคะ
ค่ะ insert กล้องกลางค่ะ
อ่ะ
นี่เคลียร์ตรงนี้เลย มาโชว์
อุ้ย
กินให้ได้ก็จะเคลียร์.